สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เพลงใหม่ล่าสุดน้องกีต้าร์นิภาพรแสนแตกแล้วครับกับบทเพลงกระเป๋าแบนแฟนรอน้องกีตาร์มีโพสต์ขอบคุณทุกๆการรับชมที่ส่งให้เพลงนี้ถึง หนึ่งแสนวิวเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีน้องโพสต์ไว้ดังนี้ขอบพระคุณ หนึ่งแสนวิวเพลงกระเป๋าแบนแฟนรอเวอร์ชั่นกีต้าร์นิภาพรแฮชแท็กกระเป๋าแบนแฟนรอไมค์เสียงทองกีต้าร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่และนี่ก็เป็นการโพสต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจและแรงผลักดันของ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆที่ส่งให้เพลงกระเป๋าแบนแฟนรอของน้องกีตาร์มียอดวิวทะลุแสนวิวเพียงไม่กี่วันนะครับสำหรับยอดวิวกระเป๋าแบนแฟนรอณเวลานี้ปล่อยเพลงไปแล้ว เก้า วันเศษมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสิบเก้า การรับชม เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านก็เข้าไปส่งกำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ